Out here, say you're sorry.
No way can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับล่านะคะ ซึ่งล่ารับผิดชอบใน Reflection สัปดาห์ที่ 5 ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้หัวข้อที่เราจะมา Reflection วันนี้กันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับหัวข้อที่เรามา Reflection วันนี้มีด้วยกัน7หัวข้อนั่นเองค่ะ หัวข้อแรกก็คือกิจกรรมที่ได้ทำ 2 นะคะ ความรู้สึกและความคิดเห็น 3. สิ่งที่ได้เรียนรู้ 4. การนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน 5 นะคะ การนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในอาชีพครู 6. จุดเด่น และข้อสุดท้าย ข้อ 7 ข้อปรับปรุงค่ะ เวลา 12:45 น.เพื่อนๆทยอยมาเข้าห้องเรียนกันแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูบรรยากาศก่อนเข้าเรียนกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราเข้าห้องเรียนกันแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปเช็คชื่อในคลาสรูมโดยการเช็คชื่อของเราคือการเซลฟี่นะคะ โดยมีระยะเวลาก็คือบ่ายโมงตรงถึงบ่ายโมง5นาทีนะคะ เมื่อเซลฟี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการส่งในสัปดาห์ที่เราเรียนก็คือ week 5นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการเช็คชื่อไปแล้วนะคะ ต่อไปก็สวัสดีทำความเคารพอาจารย์ด้วยหัวหน้าของเราจะบอกนักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพแล้วยกมือไหว้สวัสดีอาจารย์ไปพร้อมๆกันค่ะ เราก็มาเริ่มกับหัวข้อแรกของเรานะคะ ก็คือกิจกรรมที่ได้ทำไปดูกันเลยว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ เรามาเริ่มกับกิจกรรมแรกของเรากันเลยนะคะ มีชื่อว่า Stillness Activity หรือกิจกรรมสงบนิ่งนั่นเองค่ะ โดยอาจารย์จะให้เราหลับตานั่งสมาธิ โดยมีผู้บรรยายของเรานั่นก็คือนัสมีแล้วก็ฟาติฮะซึ่งเป็นเพื่อนเรานั่นเองค่ะ ทั้งสองคือเก่งมากๆเลยนะคะ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสงบ เตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนนั่นเองค่ะ เมื่อเรานั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะให้เราเข้าในแพดเล็ตเพื่อพิมพ์ความรู้สึกว่าเรารู้สึกยังไงกับกิจกรรมเมื่อกี้นะคะ ในส่วนตัวของเรานะคะคือรู้สึกอยากกลับบ้านอยากกลับไปกอดพ่อแม่ค่ะ ต่อไปก็เป็นกิจกรรมที่ 2 กันแล้วนะคะ คือกิจกรรมชมวีดิทัศน์ในหัวข้อรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง ต้องทำอย่างไร เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นกิจกรรมที่สามารถ รู้ทำให้เรารู้ความรู้สึกของตัวเองว่า ถ้าเราโกรธเราควรระงับอารมณ์อย่างไรนะคะ เมื่อเราดูคลิปวิดีโอกันจบแล้ว อาจารย์ก็จะให้ตัวแทนห้องหนึ่งคนนะคะ สรุปว่าได้ ความรู้อะไรจากคลิปวิดีโอนั้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เนี่ยก็คือตอนเนี้ยเรารู้สึกอย่างไร แน่นหน้าอกไหมอ่ะเหมือนบางทีถ้าบางคนเนี่ยเพิ่งเลิกกับแฟนมาแล้วรู้สึกแบบตัวเองแน่นหน้าอกรู้สึกเอ๊ะ มีผีเสื้อในอกเราหรือว่าอะไรแบบนั้นอ่ะคิ้วขมวดหน้าชาครับหรือว่าบางทีแบบเราความแสดงอย่างอื่นแล้วแบบรู้สึกหน้าชาเขินอายคนอื่นมองเราหรือเปล่า
ต่อไปก็เป็นกิจกรรมที่ 3 กันแล้วนะคะ คือกิจกรรม Card Tower นั่นเองค่ะ เป็นกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิแล้วก็ความใจเย็น เราไปดูกันว่ามีทีมไหนที่ มีสมาธิแล้วก็ความใจเย็นมากที่สุดไปดูกันเลยค่ะ
Had a moment I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine.
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่นำไพ่มาเรียงกันเป็นตึกให้สูงขึ้น ก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละทีมว่าทีมไหน ที่ทำได้สูงแค่ไหนค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ละไม่เคยทำมาก่อนค่ะ ก็รู้สึกแปลกใหม่แล้วก็ ตื่นเต้นดีค่ะ รู้สึกว่าต้องใช้สมาธิแล้วก็ความใจเย็นมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์ก็จะให้เราพิมพ์ความรู้สึกลงในแพดเล็ตนะคะ ว่าการล้มครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 หรือหลายๆ ครั้งเรารู้สึกอย่างไรกันบ้างค่ะ ความรู้สึกของเรานะคะที่ได้ทำกิจกรรมนี้ก็รู้สึก เฉยๆ เพราะเราล้มหลาย ๆ ครั้งแต่ก็พยายามทำใหม่ แต่ก็ไม่ทันอยู่ดี เพราะไม่ทันเวลานั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะได้ฝึกสมาธิความใจเย็นใน การทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดค่ะ อุปสรรคในการทำก็คือ เวลาล้มก็คือ มีแรงที่จะทำใหม่ เพราะว่าเห็นเพื่อนข้างๆ
ต่อสูง
ต่อสูงแล้วก็ทำให้เรามีแรงที่จะต่อให้สูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ
จนถึง10ชั้นค่ะ
เมื่อกี้ได้กี่ชั้นคะ
ได้7 ชั้นค่ะ
7 ชั้นค่ะ
แล้วเมื่อล้มแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกบางทีก็รู้สึกท้อแต่ก็ทำจนสำเร็จค่ะ
โอ้เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นกิจกรรมที่ 4 กันแล้วนะคะ คือกิจกรรมสร้างปราสาทจากไพ่นั่นเองค่ะ กิจกรรมนี้จะใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างปราสาท แล้วเราไปดูว่าแต่ละทีมจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ และสร้างปราสาทในรูปแบบใดกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
Life and I'm doing just fine.
Had a moment I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Oh, yeah. Forgive me for
ต่อไปนะคะเราไปสัมภาษณ์เพื่อนๆกันนะคะว่าปราสาทที่สร้างมีชื่อว่าอะไรค่ะ
เรามาสัมภาษณ์โดนัทกับฝนนะคะอาณาจักรมีชื่อว่าอะไรคะ
อาณาจักรว้าวุ่นค่ะ แรงบันดาลใจนะคะคอกม้าค่ะ เพราะว่าที่บ้านยังไม่มีม้านะคะ ก็เลยทำคอกม้าในปราสาทของเราค่ะ คอกไก่ค่ะ ที่บ้านนะคะ ไม่มีไก่ให้เลี้ยงค่ะเลี้ยงแต่วัวนะคะ ก็เลยเอาไก่มาไว้ในปราสาทค่ะแปลงผักค่ะส่วนแปลงที่บ้านไม่ปลูกผักเลยค่ะซื้อกินอย่างเดียวใช่ค่ะก็เลยเอาแปลงผักมาไว้ในปราสาทเรานะคะ บ้านคนใช้ ที่บ้านไม่มีคนใช้นะคะ มีแต่เรานะคะที่เป็นผู้ใช้เองค่ะ อันนี้ค่ะ ปราสาทค่ะ
ต่อไปนะคะคือกิจกรรมที่ 5 นะคะ มีชื่อว่า acting action นั่นเองค่ะ อาจารย์จะให้การ์ดคนละ 1 ใบ ใน 1 ใบก็จะมีคำความรู้สึก แล้วก็พฤติกรรม โดยให้เราใบ้ความรู้สึกพฤติกรรมจาก การ์ดที่ได้ ว่าพฤติกรรมที่เราได้คือพฤติกรรมอะไรให้เพื่อนลองทายกันดูค่ะ เราไปดู acting ของแต่ละคนนะคะ ว่าจะใบ้คำที่ได้ออกมาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't install my broken heart, don't get.
เพื่อนๆลองทายกันนะคะว่าเพื่อนคนนี้ได้อารมณ์ความรู้สึกอะไรลองทายกันนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะคะ คือกิจกรรมที่ 6 กันแล้วนะคะ มีชื่อว่ากิจกรรม observation หรือกิจกรรมการสังเกตนั่นเองค่ะ โดยอาจารย์จะให้เราจับคู่ 2 คน แล้วทำการสังเกตอย่างน้อย 10 รายการนะคะ เมื่อเราทำการสังเกตเพื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะให้เราพิมพ์ 10 รายการที่เราได้สังเกตเพื่อนลงใน Padlet นะคะ จากที่ล่าได้สังเกตคิมก็สามารถแบ่งออกเป็น 10 รายการก็คือ 1. มีหมวกส้มครีม 2. หัวเราะ 3. ใส่สร้อยข้อมือ 4. ใส่รองเท้าสีดำ 5. ใส่แหวนนิ้วกลาง 6. ใส่เสื้อสาขา 7. ถุงเท้าลาย 8. ทรงผมเกาหลี 9. ใส่กางเกงคาโก้ 10. มีหนวดค่ะ ต่อไปหัวข้อที่ 2 กันเลยนะคะ คือความรู้สึกและความคิดเห็นนั่นเองค่ะ ความรู้สึกโดยรวมของเรานะคะ คือคิดว่าทุกกิจกรรมที่อาจารย์เตรียมมานะคะเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะแต่ละกิจกรรมนะคะ มีทั้งความตื่นเต้น ความสนุก แล้วก็สร้างเสียงหัวเราะในห้องเรียนด้วยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรม ทุกกิจกรรมเลยค่ะ แล้วก็แต่ละกิจกรรมที่อาจารย์ให้มาก็ยังสอดแทรกความรู้ของเนื้อหาของรายวิชาด้วยค่ะทำให้การเรียนการสอนในสัปดาห์นี้ ไม่น่าเบื่อแล้วก็ไม่ง่วงนอนเลยค่ะ กิจกรรมที่ประทับใจนะคะ ก็น่าจะเป็นทุกกิจกรรมแต่ที่ถ้าประทับใจมากที่สุดก็น่าจะเป็นกิจกรรม acting action ที่เราใบ้ความรู้สึก ของเรานะคะ ด้วยอาจารย์จะให้การ์ดให้เราใช่ไหมคะ แล้วก็เราดูว่า การ์ดที่เราได้คือความรู้สึกอะไร แล้วก็ให้เพื่อนลองเดาว่า เรา acting ความรู้สึกอะไรนะคะ เพราะเป็นกิจกรรมที่สร้างเสียงหัวเราะในห้องเรียนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สนุกมากๆเลยค่ะ กิจกรรมที่ ไม่ค่อยที่จะทำได้ก็น่าจะเป็นกิจกรรม Card Power เองค่ะ เพราะเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิแล้วก็ความใจเย็นไปด้วยค่ะ เพราะถ้ามีสมาธิอย่างเดียวก็น่าจะทำได้แต่ว่านี่ต้องใช้ความใจเย็น เพราะ ส่วนตัวแล้วมือสั่น พอมาต่อไพ่แล้ว ต่อปุ๊บแล้วก็จะไปต่ออีกอันนึงก็คือ อันที่ต่อเสร็จแล้วคือมันล้มก็เลย พยายามทำก็คือทำไม่ได้ แต่ก็ถ้า เราฝึกไปเรื่อยๆ ก็น่าจะทำได้เพราะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนั่นเองค่ะ ต่อไปหัวข้อที่2เลยนะคะ คือสิ่งที่ได้เรียนรู้นั่นเองค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้นะคะ คือทักษะ 5C ในศตวรรษที่ 21 นั่นเองค่ะ คือ C แรก contemplation การคิดไตร่ตรองแล้วก็การเข้าใจตนเองและผู้อื่นนั่นเองค่ะ ส่วน C ที่2นะคะคือ collaboration การทำงานร่วมกันเพื่อให้ถึงเป้าหมายที่วางไว้ หรือการทำงานเป็นทีมนั่นเองค่ะ ส่วน C ที่ 3 คือ creative thinking การคิด สร้างสรรค์หรือการคิดนอกกรอบนั่นเองค่ะ ส่วน C ที่ 4 communication การ ใช้ทักษะในการสื่อสาร การแบ่งปันความคิด และก็การแก้ปัญหาค่ะ ส่วน C ที่ 5 นะคะคือ critical thinking การคิดอย่างมีเหตุผล แล้วก็มองปัญหาในมุมมองใหม่ๆค่ะ การนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันจากกิจกรรมนี้นะคะ คือ 1. การพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็คิดอย่างมีวิจารณญาณ ก็ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดเราต้องคิดพิจารณาไตร่ตรองก่อนทำเสมอค่ะ 2 นะคะ ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์สามารถทำให้เรา ออกแบบ อะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ดีกว่าเดิมเสมอค่ะ 3 นะคะ การสื่อสารที่ถูกต้องก็เหมาะสมเพื่อความเข้าใจกันมากขึ้นทั้งสองฝ่ายค่ะ 4 นะคะ การทำงานร่วมกับผู้อื่นจะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอค่ะ หัวข้อที่ 5 กันแล้วนะคะ คือการนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในอาชีพครูนั่นเองค่ะ การเป็นครูนะคะ คือการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนไม่ว่าจะปฏิบัติตนหรือการสอน ครูจะต้องมีความคิดที่พร้อมอยู่ตลอดเวลา มีความคิดรอบคอบ มีเหตุผล แล้วก็มีวิจารณญาณ นอกจากนี้นะคะ ต้องมีความคิดสร้างสรรค์เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน รวมถึงการมีทักษะการพูด การสื่อสารที่ถูกต้องก็เหมาะสมค่ะ ต่อไปก็เป็นหัวข้อที่ 6 กันแล้วนะคะ นั่นก็คือจุดเด่นนั่นเอง จุดเด่นในการทำคลิปวิดีโอในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการนำไหมพรมมาทำเป็นตัวหนังสือ กว่าจะได้แต่ละตัวก็คือต้องใช้ความประณีตแล้วก็ความละเอียดในการทำด้วยค่ะ ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายของเราวันนี้นะคะ ก็คือข้อ 7 นั่นเองค่ะ ก็คือข้อปรับปรุงจากคลิปวิดีโอนะคะ ข้อปรับปรุงที่ควรปรับปรุงนะคะ ก็น่าจะเป็นการตัดต่อคลิปให้ดีกว่านี้ แล้วก็ให้สร้างสรรค์มากกว่านี้ อันที่2ก็น่าจะเป็นการพูดให้ออกเสียงชัด ออกเสียงถูกต้องค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับ Reflection สัปดาห์ที่ 5 นะคะ ต่อไปเราไปดูเบื้องหลังในการตัดต่อคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something. Now I'm stuck here trying to get up out of this hole. I try to be strong, I try to make you work, but I've been feeling too numb.